Long Live Love นะครับ ขออภัยด้วยที่พี่รีวิวเรื่องนี้ช้าไปสักนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยมัวไปรีวิวเรื่องอื่นอยู่นะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ <laughs> ไอ้เหี้ยไป กูน่าจะมารีวิวเรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็พี่คิดว่าหลายคนน่า จะชอบเรื่องนี้กันนะฮะLong Live Love คิดว่าน่าจะเป็นหนังไทยที่ ดีมากๆในรอบ สักปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับ หนังไทยดีๆไม่ค่อยมีให้ดูเยอะนะฮะแล้วเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังไทยที่พี่คิดว่าดีมาก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่องของหนังหรือว่าเป็นแนวของหนังที่เราเห็นกันบ่อยแล้วนะครับ แต่ข้อดีของเรื่อง Long Live Love เนี่ยมันเป็นหนัง romantic comedy ที่เล่าด้วยสไตล์ มันเป็นหนังที่มีสไตล์เป็นของตัวเองที่เด่นชัดมากนะครับแล้วก็เป็นงานของ filmmaker คนหนึ่งที่พี่คิดว่าจับตารอดูเรื่องต่อไปอย่างนั้นเลยก็ได้นะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องแรกของเขาที่เป็นหนังใหญ่อะไรเงี้ยนะพิสูจน์ได้เห็นว่าเขาสามารถทำหนังที่สนุกแล้วก็มีคุณภาพได้นะฮะ เรื่อง Long Live Love เนี่ยเป็นเรื่องราวของสติกับเมตตา เป็นหนังครอบครัวอย่างนั้นเลยก็ได้ที่เขาความสัมพันธ์มันกระท่อนกระแท่นระหองระแหงแล้วก็อยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยพระเอกเกิดเสียความทรงจำไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วจำอะไรไม่ได้เลยทำไปทำมาเนี่ยไปรู้ว่าเขาสามารถระลึกถึงความหลังได้ด้วยการถ่ายรูปภาพเลียนแบบภาพที่เคยถ่ายในอดีตอะไรเงี้ยแล้วก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆมันอารมณ์ประมาณว่าพระเอกเหมือนกับพอหลังจากความทรงจำหายไปแล้วก็กลายเป็นคนใหม่ขึ้นมา ก็เลยพยายาม relive ประสบการณ์เก่าๆของตัวเองแล้วก็รับรู้ว่าไอ้เหี้ยกูเคยทำแบบเหี้ยอะไรมาเยอะแยะเลยไม่รู้นึกออกป่ะกูเคยเป็นคนเหี้ยมากๆทำไมกูทำแบบนั้นวะทำไมกูทำแบบนี้วะจริงๆหนังมันก็จะ feel คล้ายๆกับพวกEternal Sunshine of Spotless Mind อะไรพวกนั้นนะแต่พี่มองว่าอย่างนี้ครับคือ Long Live Love เนี่ยพี่ว่ามัน น้องคือไอตัวโครงสร้างของมันแท้จริงแล้วมันคือหนังครอบครัวแตกแยกแบบธรรมดาเลยน้องมันคือหนังแบบนั้นเลยพล็อตธรรมดาเลยพล็อตคือครอบครัวแม่งแตกแยกผัวไปเที่ยวอ่างเมียก็อยากจะเลิกกับมึงแล้วนึกออกว่ามันคือพล็อตมันแค่นี้เลยนะครับแต่สิ่งที่หนังเรื่องนี้ทำได้ก็คือมันเล่าด้วยสไตล์ที่พี่บอกไปที่พี่พูดไปกี่ครั้งแล้วไม่รู้ว่าพล็อตเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเดิมๆนะครับพล็อตมันเดิมๆมันอยู่ที่วิธีเล่าพี่ชอบการที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเหมือนกับมันเปิดมาในช่วงท้ายของความสัมพันธ์ของ ไอ้สองคนนี้นะคือมันเป็นช่วงที่แม่ง ทุกอย่างมันล้มไปแล้วตัวเมตตาเนี่ยก็กำลังจะแบบย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วอะไรเงี้ยน้องนโมลูกสาวเนี่ยก็ชินชากับไอ้พ่อคนนี้แล้วพี่ชอบอารมณ์นี้มากอารมณ์ที่แบบว่าไอ้ลูกสาวนี่มันคือแบบ แม่จะเลิกกับพ่อแล้วเหรอดีมากเลยอะไรเงี้ยกูชอบอะไรงี้มากมันกลายเป็นเหมือนกับธรรมชาติของครอบครัวนี้ที่แบบไอ้เหี้ยมันแตกสลายไปแต่เขา เล่าให้มันเป็น comedy มันเอาสิ่งที่น่าเศร้าในภาพยนตร์เรื่องอื่น แต่เอามาเล่าให้กลายเป็น comedy ขึ้นมา ตั้งแต่ซีนแรกๆที่แม่งพระเอกแม่งโคตรเหี้ยนึกออกปะมันไป รถคว่ำที่หน้าอาบอบนวดอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำตัวเหี้ยๆทำตัวเหลวไหลอะไรแบบเนี้ยนะฮะสิ่งที่พี่อาจจะเฉยๆกับมันอย่างเดียวเลยในเรื่องนะฮะพี่คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของไอตัวกิมมิคของมันนะกิมมิคของการถ่ายภาพของการอะไรแบบเนี้ยนะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็จะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้กับตัวละครในการที่จะ warp ไปนู่น warp ไปนี่พี่มองว่าสุดท้ายแล้วเขาก็สามารถเล่าเรื่องไอ้เนี่ยเล่าเรื่องของไอ้ครอบครัวเนี่ยได้สนุกดี แล้วพอหนังที่ทำได้ดีแบบนี้นะครับ สังเกตดูเลยน้องจะไม่สามารถเดาได้เลยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป มันจะไปที่ไหนต่อ มันจะเล่าอะไรต่อ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป มันจะอะไรไงต่อไปแบบจังหวะเรื่องนะน้อง story beat นะครับ จังหวะเรื่องนะครับ ไม่ใช่ว่ามึงไปเดาตอนจบอย่างเดียวนะครับ ถ้าเดาตอนจบอย่างเดียวไม่สนุกหรอกน้องเชื่อพี่นะฮะลองเปลี่ยนความคิดดูลองเปลี่ยนความคิดว่าเราเดาแต่ละซีนเลยทีละซีนเลยแล้วมันจะสนุกนะครับ แล้วยิ่งหนังเรื่องนี้นะพี่ดูออกเลยว่าเขาใส่ใจในการเขียน dialogue มาก dialogue ของหนังเรื่องนี้เป็น dialogue ที่พี่คิดว่าน่าจะโดดเด่นที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยก็ได้นะฮะด้วยความที่มันมีเป็น dialogue ของบทหนังที่แบบมันฉุบฉับมากน้องมันแปลกใหม่มันสดใหม่ค่อนข้างจะเต็มไปด้วยสีสันความเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครแต่ละตัวที่นำเสนอได้ดีมาก สังเกตดูหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยตัวละครที่มีสีสัน colorful นะคือตั้งแต่ตัวประกอบเลยนะครับ แม้แต่ตัวประกอบที่ถ่ายรูปบัตรประชาชนให้พระเอกอะหรือแม้แต่ตำรวจอะไรเงี้ยเนาะทุกตัวละครแม่งจะมีความเป็นเอกลักษณ์สูงมากจริงๆพี่นึกถึงหนังของ Coen Brothers นะฮะ Coen Brothers จะมีความเป็นอย่างนี้สูงมากเหมือนกันคือตัวละครจะเอกลักษณ์แปลกประหลาดคือเวลาน้องดูหนังไทยเรื่องอื่นเนี่ยตัวประกอบก็คือตัวประกอบ อย่างเช่นแบบเวลาคนไทยส่วนใหญ่เขียนตัวละครที่เป็นตำรวจก็จะทำหน้าที่แค่แบบว่ามาพูดบทเหี้ยสักอย่างเรากำลังจัดการเรื่องให้กับคุณนะครับ เดี๋ยวคุณรอไปติดต่อกับเราอีก 2 วันที่สน.อะไรเงี้ยน้อง พอจะ get ป่ะพอมาเป็นหนังเรื่องนี้เนี่ยพี่เห็นเลยเขาใส่ใจมากตัวละครตำรวจแม่งอยู่ดีๆเดินมาหานางเอกแล้วบอกว่าอยากได้ทนายป่ะมันไปขับรถชนที่หน้าสถานบันเทิงอะไรเงี้ยอยากได้ทนายป่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้หามาให้เพราะว่าตำรวจเขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันอะไรเงี้ยเนื้อไปน้องมันแบบมันมีสีสันมากหรือว่าไอ้คนที่ถ่ายรูปให้กับพระเอกที่สำนักงานอะไรสักอย่างเขาก็บ่นอยู่สักพักนึงว่าไอ้เหี้ยทำไมมึง ต้องการอะไรเยอะแยะ หรือว่าพ่อพระเอกที่แต่งตัวเป็นคาวบอยอะไรเงี้ยตัวละครมันมีสีสันมากถูกป่ะหรือว่าพี่จะชอบตัวหนึ่งมากนั่นก็คือนักรบที่เป็นเพื่อนพระเอก ดูออกเลยว่าพี่ปีเตอร์แก enjoy การเล่นบทอย่างนี้มากด้วยความที่หลายปีที่ผ่านมาแกเล่นบทขึงขังเยอะนะทั้งฮังเกอร์ทั้งเหี้ยอะไรน้องเนื้อป่ะ แกเล่นบทแบบขึงขังแบบว่าโหดร้ายเยอะอะไรเงี้ยแต่พอมาเล่นเรื่องนี้แม่งมีสีสันกลายเป็นสนุกไปเลยนะฮะพี่เคยมีเพื่อนคนหนึ่งอารมณ์ประมาณนี้เลยนะอารมณ์แบบเนี้ยคือหนังเรื่องนี้มันเต็มไปด้วยสไตล์เนาะอย่างเช่นง่ายๆเลยสำนักงานที่นักรบเนี่ยเป็นเจ้าของสำนักงานที่ว่ามันเป็นสตูดิโอถ่ายภาพอะไรสักอย่างสไตล์มันเท่มากที่หน้าสำนักงานมันจะมี ศาลพระภูมิเป็นสีชมพูอะไรเงี้ยแล้วไอ้ห้องออฟฟิศของนักรบเนี่ยแม่งเป็นแบบมินิมอลมินิมอลแบบไม่มีเหี้ยอะไรรู้สึกว่ามีเสื่ออันเดียวหรือเหี้ยสักอย่างแล้วมันก็นอนคุยกันบนเสื่อหรือเหี้ยสักอย่างนอกเรื่องป่ะอะไรแบบเนี้ยมันทำให้หนังเรื่องนี้มันเต็มไปด้วยความ unique ความ quirky น้องนี่แหละคือสิ่งที่พี่ต้องการจากหนังไทยนะครับมึงจะทำอะไรก็ได้แต่มึงต้องทำด้วยสไตล์นะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นหนังไม่น่าเบื่อขึ้นมาทันทีนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งกลับมาที่เรื่อง dialogue นิดนึงนะครับคมกริบเลยน้องเล่นมุกเล่นที่อะไรนี่คือเป็นมุกที่แตกต่างเป็นมุกที่เป็นสถานการณ์อย่างเช่น สถานการณ์ที่พระเอกกลับมาที่บ้านครั้งแรกคนในครอบครัวพยายามจะหลอกว่าเมตตาเนี่ยเป็นน้องสาวอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็แล้วอีน้องนโมเนี่ยก็เป็นคนรับใช้เนี่ยแค่นี้น้องเนี่ยวิธีเล่าซีนพอคนเล่าซีนเก่งๆเขาก็จะคิดสถานการณ์เป็น situation ง่ายๆเล็กๆขึ้นมาให้เกิดขึ้นภายในซีน ให้มันตลกขึ้นมาแล้วก็พอเป็นซีนต่อไปพระเอกก็ค่อยๆเรียนรู้ว่าอ๋อไอ้นี่เป็นลูกเรานะไม่ใช่คนรับใช้นะอะไรเงี้ยหรือว่าซีนที่เมตตาเนี่ยพยายามจะเตือนความจำ ให้กับตัวสติด้วยการร้องเพลงนางแมวเนื้อป่ะน้องเนี่ยนี่คือ dialogue เต็มไปหมดเลย dialogue ที่มันมีสีสันมันสดใหม่มันแบบว่ามันไม่ได้เลียนแบบใครมา มันไม่ได้อะไรงี้น้องสำหรับพี่นะครับนี่แหละคือการเขียนที่มีคุณภาพมากสำหรับหนัง comedy ด้วยนะครับส่วนเรื่องของ narrative นะครับส่วนเรื่องของเนื้อเส้นเรื่องนะเส้นเรื่องก็น่าสนใจดีนะครับพี่ชอบการที่ตัวสติเนี่ยมันค่อยๆไปเรียนรู้ว่ามันทำอะไรไว้บ้างและสิ่งที่มันทำพี่ก็ชอบเหมือนกันอย่างเช่นแบบการที่มันเมาแล้วก็มันให้ลูกสาวมันไปสักอะไรเงี้ยหรือว่าการที่มันเมาแล้วมันพาลูกสาวมันไปเจอกับเมียน้อยมันอย่างนั้นก็ว่าได้นะฮะพี่เคยอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้นะเหมือนชีวิตกูตอนเด็กๆมากเลยเอาจริงนะฮะเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยสไตล์อะไรที่เต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ซีนช่วงท้ายๆก็ดีนะครับซีนช่วงท้ายๆที่เป็นดราม่าขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยจริงๆเขาก็จะให้เราค่อยๆเข้าใจมันน้องมันคือหนังอย่างนี้เลยมันคือหนังที่แม่งเล่ามาจาก ตอนสุดท้ายแล้วกลับไปจุดเริ่มต้นมันคืออย่างนั้นนึกออกไหม เขาเริ่มมาจากแม่งมันเหมือนกับหนังที่เริ่มมาจากไอ้ช่วงสุดท้ายของไอ้ความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยแล้วเขาก็เล่าย้อนไปว่าจุดเริ่มต้นมันจริงๆแล้วมันคืออะไรนึกออกว่าเป็น mystery ให้เราค้นหาว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไอ้ครอบครัวเนี่ยทำไมตอนสุดท้ายมันถึงแบบมี dynamic อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ย้อนกลับไปแล้วก็ไปเจอว่า พระเอกกับนางเอกเคยทะเลาะกันยังไงเคยมีปากเสียงอะไรเคยนางเอกแม่งเคยเอาปืนจะขึ้นมาจ่อทีนึงแม่งเคยลั่นปืนใส่ทีนึงอะไรเงี้ยแล้วก็พระเอกแม่งเคย บ้าเที่ยวติดเที่ยวอย่างเดียวเลยเคยมีเมียน้อยด้วยเคยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือไอ้พล็อตอะไรพวกนี้มันไม่ได้ว่าหวือหวาอะไรมากแต่วิธีเล่าอ่ะ มันมีสไตล์ที่เจ๋งมากสำหรับพี่นะครับพี่ชอบซีนที่ตอนสุดท้ายที่นางเอกกับพระเอกเถียงกันนะธรรมชาติมากนะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่งทะเลาะกันไปแล้วนางเอกชักปืนขึ้นมาแล้วแม่งนางเอกแม่งก็ขำว่าเอ้ยกูลืมใส่ลูกกระสุนซึ่งเป็นที่อะไรที่น้องการทะเลาะเบาะแว้งที่มัน เรียวๆหน่อยนะ มันจะมีหลากหลายความรู้สึกผสมกันมากนะครับมันไม่ใช่ว่าบางทีแบบโหแม่งขึงขังกันอย่างเดียวอีตัวละครนึงที่พี่ค่อนข้างชอบเขามากเลยก็คือลุงพีชเขาอยู่ในจุดที่แบบมันกำลังดีมากเลยเป็นลุงที่แบบว่าพยายามจะสานสัมพันธ์ให้กับเมตตาแล้วก็สติลุงคนนี้ก็จะมีความน่ารักอ่ะพี่ว่าเขาเป็นตัวละครที่น่ารักมากถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของงาน production ในเรื่องของวิธีการนำเสนอการเล่าเรื่องด้วยภาพอะไรเรื่องนี้ก็ดีมากนะครับมีความเป็น filmmaker สูงมากนะครับพี่จะชอบ วิธีการเล่าช่วงงานแต่งงานมากนะครับพี่ว่าตอนนั้นเล่าดีมากช่วงที่พระเอกย้อนไปงานแต่งงานอะไรอย่างนี้นะครับแล้วมันก็ชัดเลยมันจะมีการกำกับคนเป็นสิบสิบคนในซีนนั้น แล้วก็ถ่ายยาวๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งพี่ว่าเขาทำได้ดีตลอดทั้งเรื่องเป็นไปได้นะพี่คิดว่าเรื่อง Long Live Love น่าจะเหมาอันนี้ไปเยอะเหมือนกันนะครับรางวัลสุพรรณหงส์ไปเยอะพี่ว่านะทั้งในเรื่องของ costume production design ในเรื่องของการกำกับในเรื่องของการแสดงถ้าเกิดไม่มีเรื่องอื่นที่แบบเป็นม้ามืดที่แบบว่าโอ้โหเหี้ยแม่งเจ๋งสัตว์หรืออะไรงี้นะครับพี่คิดว่าเรื่องนี้อาจจะเหมาไปเยอะนะครับน่าจะเหมาไปเยอะนี่แหละครับหนังไทยนะครับที่มีการแสดงที่ธรรมชาติที่มี comedy ที่ค่อนข้างตลกนะฮะมีวิธีเล่าซีนที่เก่งมากนะครับ มีดราม่าที่ใช้ได้นะฮะพี่อาจจะไม่ค่อยชอบอย่างเดียวก็คือไอ้ sound ประกอบเวลาเขาตบมุกอะไรเงี้ยแต่ข้อดีก็คือเขาพยายามจะใช้ sound ที่มันแตกต่างนะ ไม่ได้ใช้ sound ที่เหมือนกับในพวกยูทูบเบอร์อะไรงี้นะครับก็คือเขาจะใช้ sound บางทีมีเสียงปี่บ้างเสียงขลุ่ยบ้างเสียงเหี้ยอะไรบ้างเนื้อไหมฮะก็มันก็แตกต่างดีมันก็แปลกดีอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับสไตล์ที่เขาเล่าขึ้นมาอะไรงี้นะฮะส่วนเพลงประกอบก็ดีเหมือนกันเป็นเพลงประกอบที่แบบเป็นเพลงหมอลำเพลงอีสานอะไรพวกนั้นนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปเลยเนี่ยน้องเวลาหนังมันถูกเล่า แบบ filmmaker จริงๆเล่าแบบภาพยนตร์จริงๆมันก็เลยดูมีเอกลักษณ์ไปซะทุกอย่างเลยนะฉะนั้นเนี่ยขอชื่นชมมากนะครับ Long Live Love นะฮะ ใครที่ยังไม่ดูนะครับพี่แนะนำเลยนะครับนี่คือหนังที่ดีมากในรอบสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับหนึ่งในหนังที่พี่ชอบมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพี่ขอให้คะแนนเรื่อง Long Live Love ที่ 8 คะแนนนะครับ ก็นั่นแหละครับใครไปดูมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะนี่คือหนัง rom-com ที่สำเร็จมากเรื่องนึงนะจริงๆเขาเรียกว่าอะไรวะรู้สึกว่า ผู้กำกับเขาจะเรียกเรื่องนี้ว่าอะไรฮาม่าหรืออะไรสักอย่างประมาณว่าฮาด้วยแล้วก็ม่าด้วยอะไรอย่างนี้เอาจริงมันก็ rom-com เลย romantic comedy นึกออกปะ ก็ปกติอยู่แล้วนะเขาหามาอะไรอย่างงี้นะก็ประมาณนั้นนะครับรายชื่อตรงนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับรายชื่อตรงนี้คือคนที่สนับสนุนให้ช่องนี้สามารถทำต่อได้นะครับก็แม่งยอดวิวก็ช่วงนี้น้อยนิดนึงนะลงคลิปรัวๆแต่ไม่ค่อยมีคนดูนะ อาจจะเป็นเพราะตัวหนังด้วยอะไรด้วยก็ว่ากันไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูอยากรู้ว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากแล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปดูพี่คิดว่าน่าจะ ทำให้หลายๆคนชื่นชอบกับหนังเรื่องนี้พอสมควรนะฮะน่าจะมีคนชอบกันเยอะพอสมควรนะพี่คิดว่านี่คือมาตรฐานหนังไทยที่ดีมากนะครับคือถ้าเกิดมันดีอย่างนี้ถ้าเกิดมันธรรมชาติมีบทอะไรอย่างนี้ที่ดีอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะได้คะแนนคนนี้ไปไม่ยากน้องจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยพี่แค่มีมาตรฐานแค่นั้นเองนึกออกว่ากูแค่เป็นคนรีวิวแบบมีมาตรฐานของกูอะนึกออกว่ากูไม่ได้รีวิวตามความรู้สึกอะไรของกูไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ จริงๆมันจะมี dialogue อันนึงที่แอบชอบเหมือนกันไอ้ dialogue อะไรวะ ที่ว่ามึงเป็นแขกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวกูจะไปมัสยิดอะไรสักอย่างเนาะ <laughs> อะไรเงี้ยเนี่ยอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับก็นั่นแหละครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ